ใคร
ใครวะใครวะเอ้าจำชื่อได้ป่ะ
ไม่ใช่ใครแก่กว่ากัน
ใครกันโอ้ตายแล้ว
เอาลองดูใครแก่กัน
โอ้ตัดสินยากเลย รอคนละแบบ
ตอนนี้อยู่ไหน
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใครเลย
คนอยู่บ้านนะมั้งน้ำโขงหรือเปล่า
เรามาก่อนเพื่อนกับไอ้บัวใช่ไหม เพื่อนมอต้น
แต่มอต้น
นี่อยู่ห้อง7ไอ้บัวก็ ห้องไอ้บัวห้องไหนมาตอนมอต้น
จำไม่ได้
ห้องสอง
มาแล้วคุณแม่
แมมใส่ แมมใส่
นี่น้ำโขงกับแมมมาเนี่ย นี่เสื้อแดงๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ย
โทรไปหาฉันน่ะไม่น่าเกลียดมากเลย
เตรียมงานอยู่
ทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว
ที่สงเสร็จ โอ้ยชุด
หลาน
ไป
อันนี้แมม
จำไม่ได้แล้ว
แมมไหม
แมมวาสนา
ห้อง
หนึ่ง
แมมอยู่ห้องนึงอยู่
ห้องนึง
ห้องหนึ่งสิ
อันนี้แกล้งห้องนึง
อุ้ยทำไมลืมไป
สวยขึ้นใช่ไหม
สวยขึ้น
จำไม่ได้
เชิญจ้ะเชิญจ้ะเชิญจ้ะ
อุ้ม นี่ไง เป็นนายก เป็นว่า ว่าที่เราว่าที่
เอาไปนั่งคุณ นั่ง
ท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพครับ สำหรับพิธีในตอนเช้านั้นเราจะมีพิธีสงฆ์นะครับทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระนะครับ แต่ทางพิธีสงฆ์นั้นก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขบวนขันหมากของเจ้าบ่าว นะครับจะแห่
เขารออยู่
แห่เข้ามานะครับจะได้เวลาประมาณ 8:09
นั่งก่อนนั่งก่อน
ขบวนขันหมากก็จะมาถึงนะครับ
กำลังจะมารอรับอยู่ ท่านครับ เชิญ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  นั่งนั่งเข้าไปเข้าไปแม่ เชิญนั่งเชิญนั่ง
ภาษา
ฮะ
เข้าเลย
เดี๋ยว ให้เพื่อนๆไม่กันไทย เดี๋ยวบอกไปไทยเดี๋ยวให้ไม่สักครู่สักครู่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะเพื่อนไม่อยู่ เดี๋ยวเพื่อนไม่จะ ทายพร้อมกัน
อ๋ออันนี้เหรอผลงานฉันใช่ไหม ใช่ไหมผลงานฉัน
ใช่ นั่งก่อนนั่งก่อน
ภาษาไทย
เดี๋ยวไปนั่งกัน
เอาไปนั่งก่อนนะนั่งนั่ง
ฉันไม่อยากคุยกับเธอ โทรศัพท์ที่อยากอยู่กับโป้ไปสุดรวดฉันเนี่ย
สำหรับขบวนเจ้าบ่าวนะครับ ก็คงจะกำลังเคลื่อนมานะครับ เวลาที่เป็น มงคลฤกษ์นั้นก็คือเวลา 8:09 นนะครับ 8:09 น
หนึ่งสองสาม โอ้ยบ่ยิ้มเลยเนาะ บ่ยิ้มเลยบ่ยิ้มเลย นั่ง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  บ่ยิ้มเลย
หัวล้านกันละ
เอาแอนไปไหนล่ะแอนมาถึงกี่โมง เช้าเรา
มาเช้า
ยังชุดนี้อยู่เลย
เอาเข้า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 เพชร
นี่นี่นี่ เนี่ยอยู่กล้องนี่ เดี๋ยวสดเลย
สดเลย
นั่ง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 
นั่งใช่ไหม
เชิญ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 
เดี๋ยวกินลาบก่อนกินลาบก่อน
กินลาบก่อนนั่งนั่งนั่ง คนสดรวด
เบิด1,900 หามู พื้นเขานั่งขาบักง่วเบิด1,900จังซี่
เหรอ
นั่งขาบักง่ว เบิด1,900
บาท หมดไวแท้ แล้วตอนแรกตอนยังเลย โอ้ธรรมชาติผมมาแล้วมาแล้วไปแล้ว
เจ้าบ่าวมาแล้ว